ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่กำนัน สตอรี่นะคะ ค่ะ ดีใจเด้พี่น้อง ดีใจเนาะ เป็นจั่งใดแน่ค่ะ เป็นจั่งใดแน่ บ้านแม่กำนันอยู่ทางเมืองเลยฝนตกว่าซั่น ได้ยินข่าวว่าฝนตกสองมื้อแล้วพี่น้อง ก็ดีใจเนาะ ก็เลยอยากมาเว้าให้พี่ให้น้องเฮาฟัง อันฝนตก ฝนตกฤดูหนาว ฝนตกยามหนาวให้ว่าซั่นเถาะเนาะ ฝนตกเดือนมกรา ฝนตกหน้าหนาว ก็สิหนาวเด้พี่น้อง อากาศก็สิหนาว ก่อนอื่นก็ให้รักษาสุขภาพนำเด้อ ทางฝั่งอันที่หนาวๆ เนาะ แม่กำนันอยู่โคราช ฝนบ่ตกค่ะ ฝนบ่ตก อากาศก็บ่หนาว อากาศก็ไม่หนาวเนาะ อยู่ทางเมืองเลย อยู่ทางบ้านแม่กำนันฝนตกว่าซั่น ที่นี่ก็ดีใจอีหยังวะติ <laughs> ก็ดีใจแล้ว ผักหวานป่าก็สิขึ้นเนาะ <coughs> ฝนตก ฝนตกใส่ผักหวานป่า ฝนตกใส่ให้ต้นไม้เฮาที่ก่อนหน้านี้ก็คือแห้งเนาะ สวัสดีค่ะ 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 ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่องแม่กำนัน สตอรี่เนาะ ค่ะ ดีใจบ่ ทางพุ้นฝนตกบ่ค่ะเนาะ ผักหวานป่าก็สิขึ้นแล้วเด้ ถ้าฝนเขาตกถืกเนาะ ฝนตกใส่สองครั้งสามครั้งแล้วเขาก็จะขึ้น เราก็จะมีผักหวานป่ากิน โดยที่ผักหวานป่ากับผักหวานบ้านเฮารู้สึกว่ารสชาติบ่คือกันเด้อพี่น้อง สิเว้าสู่ฟังเนาะ ผักหวานอยู่นี่นี่แม่กำนันได้กินผักหวานแล้วเด้ เป็นผักหวานบ้านที่ปลูกเนาะ ปลูกไว้ในฮั้วในสวนของเฮานี่ เอ๊ะ คือรู้สึกว่าอันความหวานบ่ท่อเด้ ไม่เท่าผักหวานป่านะคะ ถ้าผักหวานป่าตามธรรมชาตินี่ เขาเกิดขึ้นใหม่ๆ นี่เนาะ สังเกตเบิ่งดอก แม่กำนันสังเกตเบิ่ง เขาขึ้นใหม่ๆ นี่ เราไปเก็บบนภูเขาบนป่า ท้องไร่ท้องนาเราน่ะ จะมีความรู้สึกหวาน หวานแล้วก็อร่อย กับผักหวานที่เขาอยู่ตามบ้านเราเนี่ย ก็หวานก็อร่อยเหมือนกัน แต่มันจะน้อยกว่า ก็เปรียบเทียบกันแล้วก็สิคือเห็ดอะไรก็แล้วแต่ที่เราปลูก แต่เห็ดป่าธรรมชาติจะมีความอร่อยมากกว่า แบบนั้นบ่ค่ะเนาะ น่าจะเป็นแบบนั้น ผักหวานป่าก็เช่นเดียวกัน อันไหนก็แล้วแต่ถ้าเราปลูกอ่ะ มันก็อร่อยนะ ไม่ใช่ไม่อร่อย ไม่ใช่ มันอร่อยอยู่ แต่ว่ามันอร่อยน้อยกว่าของป่านิดนึง คันบ่จั่งซั้น ตั้งแต่ไก่บ้านกับไก่ป่า ไก่ป่าก็ยังแซ่บกว่าเนาะพี่น้อง มันเป็นธรรมชาติแม่นบ่ บ่ได้กินอาหาร บ่ได้อิหยัง เขากินอาหารธรรมชาติ เขามีความเป็นธรรมชาติ ผักหวานป่าก็คือกัน เขาเกิดตามฤดูกาล เกิดตามธรรมชาติ ไม่ถูกบังคับให้ขึ้นหรือเปล่า เนาะ ไม่ถูกบังคับให้ขึ้น ไม่ถูกบังคับให้ขึ้นนอกฤดูหรือเปล่า เขาถึงมีความแบบว่าอร่อย อร่อยแล้วก็แน่น แซ่บกว่าแท้ๆ เด้อค่ะพี่น้อง แซ่บกว่าแท้ๆ บ่เชื่อแม่กำนันก็ลองเบิ่งเด้อ ถ้าผักหวาน ถ้าตรงไหนที่มีป่าผักหวานเนาะ มีภูเขา มีป่าผักหวาน ลองเก็บผักหวานป่ามาแล้วก็ผักหวานบ้านเฮา ลองเบิ่งเด้อ กะสิความนี่กะสิต่างกันเนาะค่ะพี่น้องฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อค่ะฝากไว้ส่ำนี้ล่ะอันดีใจผักหวานป่าก็สิขึ้นแล้ว ที่นี่ความแซ่บก็สิต่างกันเนาะเดี๋ยวไลฟ์หน้าจั่งค่อยมาพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใด <laughs> มีความเป็นแบบว่า <laughs> หลานตื่นเนาะพี่น้อง <laughs> โอ้ยหลานก็ตื่นเนาะเฮ็ดจั่งใดบาดนี้ได้จักนาทีเนาะบาดนี้ <laughs> ในการไลฟ์ครั้งนี้เนาะ <laughs> ลำบากคักขนาดเลยแม่กำนันแต่แม่กำนันก็อยากไลฟ์เนาะพี่น้องอยากมาพ้อพี่พ้อน้องเด้หลานกำลังนอนเนาะเลี้ยงหลานอยู่บัดนี้หลานตื่นเฮ็ดจั่งใดบาดนี้ดีใจกับพ้องว่าฝนตกห้ามผักหวานแล้วกลับไปบ้านแม่กำนันกลับไปบ้านเดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งไปเก็บผักหวานเนาะค่ะเนาะผักหวานทั้งภูเขาผักหวานธรรมชาตินี่ล่ะผักหวานป่าสวัสดีทักทายทุกท่านเด้อค่ะเด้อ ทักทายทุกท่านที่เข้ามาค่ะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะขอบคุณหลายๆอาจสิบ่ได้อยู่โดนเนาะ น่าจะไปให้ได้จัก7นาที8นาทีเนี่ยก็ไคเนาะหลานก็ได้ <laughs> โอ้ยเนาะ คือ ถึงยากแค่ไหนถ้าใจเราผ่านเราก็อยากจะทำนะคะเราก็อยากจะทำเนี่ยแม่กำนันก็ยาก ที่สิถ่ายคลิปก็ยากที่สิไลฟ์สดก็ยากเพราะว่า เราต้องเลี้ยงหลานเนาะหลานก็อายุแค่3เดือน3เดือนนึงพี่น้องเขาก็ ควบคุมก็บ่ได้ดอกเนาะนอนก็บ่โดนบางเทื่อก็นอนเป็นชั่วโมงบางเทื่อเราก็นอนคราวเดียวเราก็ บ่ กำหนดบ่ได้ว่าเขานอนช่วงนี้แล้วเขาสินอนโดนบ่น้อเราสิไปไลฟ์สิได้บ่น้อเราสิได้จักนาทีเนาะ สวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเนาะค่ะก็ มื้อนี้ก็ได้ยินเสียงเราก็สิไปจักหน่อยเนาะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ อยากไลฟ์แท้เดะอยากเฮ็ดแท้เดะคือเราอยากจะทำอะยังไงเราก็ทำ เดี๋ยวกลับไปบ้านก่อนเนาะ กลางเดือนกุมภาแม่กำนันสิกลับไปบ้านพอดีล่ะเขาก็สิผักหวานก็สิขึ้นเดี๋ยวสิพาไปเก็บผักหวาน <laughs> เดี๋ยวสิพาไปเก็บผักหวาน ก็ลองเบิ่งค่ะลองเบิ่งบ่ต้องเชื่อแม่กำนันก็ได้เนาะลองกินเบิ่งผักหวานป่ากับผักหวานบ้านเนี่ย แซ่บต่างกันเด้อค่ะแซ่บต่างกันคือเห็ดป่ากับเห็ดบ้านนี่ล่ะเห็ดที่เพิ่นปลูกก็อาจจะแซ่บค่ะแซ่บคือกันอร่อยคือกันแต่ของป่าก็มักจะมีคำว่ากว่านะคะมันตรงกันที่คำว่ากว่ามันต่างกันตรงที่คำว่ากว่าแซ่บอยู่แต่อันนี้แซ่บกว่าอิหยังซี้นะคะอันนี้ก็แซ่บอยู่แต่อันนี้ก็แซ่บกว่าของป่าก็สิแซ่บกว่าจังซี้เนาะค่ะเนาะเอาสิบ่ได้อีหลีล่ะค่ะพี่น้องค่ะจั่งใดจั่งใดก็ฝากไว้ในเด้อค่ะเด้อค่ะส่ำนี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ <laughs>